สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีพฤษภทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกานดาพยากรณ์ วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อเตรียมตัวต้อนรับความโชคดีที่จะเข้ามาหาคุณแบบไม่คาดฝัน ถือว่าคุณโชคดีมากๆที่เปิดมาเจอคลิปนี้ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง คำทำนายก็อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังไว้เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อสร้างกำลังใจสร้างพลังบวกก็พอ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ ความโชคดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกสองถ้วย Empress นะคะ สามเหรียญ Star เป็นไพ่อัศวินดาบนะคะ Queen of Wands สิบถ้วย แปดดาบนะคะ สี่เหรียญ แล้วก็ใบสุดท้าย Tower โดยภาพรวมถือว่าเป็นพลังงานที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ คุณจะมีความสุขนะ มีความสบายอกสบายใจมากขึ้น อะไรที่มันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคนะคะ ก็จะคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้นนะ ทำอะไรก็ดูจะ สะดวกสบายนะ ราบรื่น เหมือนทุกสิ่งทุกอย่างมันดูเป็นใจทำให้สิ่งที่คุณตั้งใจทำนะประสบความสำเร็จเป็นไปในทางที่ดีมากๆนะคะ ทำอะไรก็จะได้รับกำลังใจที่ดีนะ จะเกิดมิตรภาพดีๆในกลุ่มเพื่อนฝูง ในครอบครัวนะ หรือเรื่องของความรักนะ ถ้าคนมีคู่ช่วงนี้รักอาจจะรักกันดีมากๆนะคะ อคอยช่วยเหลือนะ ซึ่งกันและกัน อาจจะมีการมอบของขวัญแทนใจให้กันได้นะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีพฤษภจะมีความสุขมากๆเลยนะ ในช่วงระยะเวลานี้นะคะ หรือถ้าเป็นเรื่องของอาการทำงานนะ ก็จะมีผู้ช่วยหรือมีทีมงานดีนะ มีเพื่อนร่วมงานที่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนซึ่งกันและกันนะ การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมก็ดูจะมีประสิทธิภาพดีมากๆนะคะ หรือหากคุณเป็นเจ้าของกิจการก็อาจจะมีหุ้นส่วนนะ เข้ามาช่วยเข้ามาบริหารทำให้ กิจการเติบโตก้าวหน้าเพิ่มมากขึ้นนะคะ เป็นราศีที่จะได้รับความรู้สึกดีๆนะมีคนมาดูแลเราใส่ใจเราใจดีกับเรามากขึ้นนะสิ่งแวดล้อมสิ่งรอบตัวก็ดูจะเป็นใจนะ support คุณในทุกๆเรื่องกันเลยนะคะในเมื่อดวงชะตามันดูจะเป็นใจนะเข้าข้างคุณแล้วเราก็ต้องอ่ายิ่งขยันนะคะขอให้มีความขยันหมั่นเพียรนะตั้งใจทำงานนะไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามอาชีพอะไรก็ตามนะคะก็มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจเอาไว้นะมีไพ่ Empress ด้วยนะคะมีดวงเมตตาอุปถัมภ์ที่ดีมากๆนะเจอปัญหาอะไรก็จะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือนะเข้ามาโดยทันทีรวมถึงคอยผลักดันเราสนับสนุนเราใครที่ดีกับเรานะเราควรจะรักษาคนเหล่านั้นไว้ให้ดีนะคะก็ด้วยการทำดีตอบแทนกลับไปนะหรือมีคนให้โอกาสเราเราก็ต้องทำโอกาสนั้นให้เต็มที่สุดความสามารถให้สมกับที่เขาหยิบยื่นโอกาสดีๆให้กับเรานะคะการทำดีตอบแทนกลับไปนะบุญกตัญญูนี่แหละที่จะยิ่งทำให้คุณได้รับความเมตตาเอ็นดูแล้วก็จะทำให้ได้รับโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆเข้ามาในชีวิตอยู่เรื่อยๆนะคะใครที่ทำงาน ที่ต้อง พบปะผู้คนนะก็จะ ประสบความสำเร็จนะคะอาจจะต้อง รู้จักกับคนมากหน้าหลายตาเพิ่มมากขึ้นนะทำงานนอกสถานที่เพิ่มขึ้นอาจจะต้องใช้การสื่อสารนะคะใช้คำพูดค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยนะเดี๋ยวมีปัญหาที่คุณอาจจะต้องไปเคลียร์ไปจัดการซึ่งก็จะได้ผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะคะนะการทำงานเป็นทีมเป็นกลุ่มบางทีมันก็อาจจะมีความขัดแย้งมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันบ้างแต่มันเป็นความแตกต่างที่สามารถหาจุดลงตัวนะหาความชัดเจนให้มันเกิดขึ้นกับการทำงานในสิ่งนั้นๆได้เป็นอย่างดีนะคะเนี่ยมีชื่อเสียงในสายงานที่คุณทำอยู่เหมือนคุณจะได้แสดงความรู้ความสามารถได้อย่างเต็มที่นะจะมีคนเล็งเห็นในความสามารถของเรานะทำงานแบบมีผลงานเป็นของตัวคุณเองไม่ต้องทำงานเหมือนปิดทองหลังพระอีกต่อไปนะคะก็จะมีผลงานที่โดดเด่นนะมีคนคอยผลักดันคุณให้คุณเติบโตก้าวหน้าในหน้าที่การงานเพิ่มมากขึ้นนะคะยิ่งถ้าใครทำอาชีพที่เกี่ยวกับ ทางด้านการบันเทิงนะดารานักแสดงอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะงานที่ต้องออกพบปะผู้คนมากมายก็จะประสบความสำเร็จดีนะจะมีโอกาสใหม่ๆถูกหยิบยื่นเข้ามามากมายเลยทีเดียวนะเราก็ต้องเค้นความสามารถของเราให้เต็มที่นะคะหรือการที่คุณจะทำอะไรก็ตามนะทำสิ่งใหม่ๆทำสิ่งที่มันท้าทายเพิ่มมากขึ้นนะก็ขอให้มั่นใจในความสามารถ มั่นใจในศักยภาพของตัวเรา และจงเชื่อมั่นนะว่าคุณสามารถทำได้ แม้สิ่งนั้นมันอาจจะเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้นะคะนะอาจจะมีคำพูดที่มันดูถูกดูแคลนเรา คือเราอย่าไปใส่ใจนะอย่าใส่ใจกับคำพูดที่ไร้ค่านะที่มันจะมาบั่นทอนจิตใจของเรานะคะ อย่าไปใส่ใจ เราก็มุ่งมั่นนะตั้งใจทำผลงานนะของเราให้ดี ก็จะสร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวคุณ ให้กับคนที่คุณรัก ให้กับคนที่ให้โอกาสคุณได้เป็นอย่างดีทีเดียวนะคะเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เป็นใหญ่เป็นโตในเรื่องของหน้าที่การทำงาน อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการได้ปรับตำแหน่งด้วยนะคะนะได้เป็นหัวหน้าเป็นผู้จัดการนะมีตำแหน่งงานที่สูงขึ้นเรื่อยๆหรือความขยันความเพียรพยายามมันกำลังส่งผลดีให้คุณได้รับการเสนอชื่อก็ได้นะคะให้มีผลงานให้ได้ปรับตำแหน่งนะหรือมีการโยกย้ายที่มันเหมาะสมกับความสามารถกับศักยภาพของตัวคุณยิ่งถ้าชาวราศีพฤษภที่เป็นผู้หญิงนะคะนะก็เรียกได้ว่าเป็น working woman เลยนะเก่งรอบด้านเลยนะคะทั้งงานนอกบ้านนะคะคุณอาจจะมีบทบาทหน้าที่เป็นหัวหน้าคนนะมีลูกน้องในการควบคุมนะสั่งการได้อย่างเด็ดขาดนะดุจดั่งราชินีกันเลยแล้วก็บางคน มีบทบาทเป็น คุณแม่นะคะนะเป็น ภรรยานะที่ดีในครอบครัวนะคะก็ทำหน้าที่ได้ดีในหลายบทบาทเลยทีเดียวนะถือว่ามีความเก่งเกินตัวเลยนะสำหรับชาวราศีพฤษภที่เป็นผู้หญิงนะคะรวมถึงคุณจะได้รับกำลังใจที่ดีจากคนในครอบครัวนะดังไพ่สิบถ้วยนะคะ บางคนชีวิตขับเคลื่อนด้วยกำลังใจนะจากคนใกล้ตัวจากคนในครอบครัวจากคนรักนะก็จะเป็นพลังวิเศษที่จะทำให้คุณ มีกำลังใจมีแรงฮึดสู้ในการทำงานหรือการทำสิ่งต่างๆได้ดีมากขึ้นนะคะแม้ชีวิตมันอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคนะแต่ด้วยกำลังใจที่ดีนี่แหละที่จะทำให้คุณผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะคะการทำงานมันก็อาจจะมีปัญหาติดขัดอยู่บ้างแต่ถ้าเรามีสตินะคะแล้วก็ใช้ความสามารถ ใช้ศักยภาพของเราให้เต็มที่ค่อยๆแก้ไขกันไปนะก็จะสามารถเคลียร์ปัญหาต่างๆนะที่คุณกำลังเผชิญอยู่ได้เป็นอย่างดีนะพวกปัญหาอุปสรรคเนี่ยมันจะทำให้เราเก่งขึ้นนะคะเข้มแข็งขึ้นดังนั้นอย่ากลัวปัญหาอย่าหนีปัญหานะทำงานที่ไหนมันก็เจอปัญหาด้วยกันหมดนะคะทั้งปัญหาเรื่องตัวงานนะปัญหาเรื่องคนด้วยนะบางคนนี่งานไม่ได้มีปัญหาเลยมีปัญหากับคนนี่แหละนะคะซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้นะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงได้ก็คือตัวเราเองนะพยายามอย่าไปใส่ใจใครจะคิดไม่ดีกับเรายังไงก็ปล่อยเขานะคะเราทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะอย่าให้ใครมาว่าเราได้และผลงานนี่แหละ ผลงานที่เราทำออกมานั่นแหละที่มันจะบ่งบอกได้ว่านะคุณเป็นคนที่เก่งที่มีประสิทธิภาพจนหลายคนอาจจะอิจฉาในความเก่งในความสามารถของคุณก็ได้นะคะเรื่องการเงินก็ถือว่าเด่นนะคะโดยเฉพาะการทำงานหาเงินนะด้วย น้ำพักน้ำแรงของตัวคุณเองนะคะเงินมันอาจจะได้มาแบบต้องแลกด้วยหยาดเหงื่อแรงกายนะต้องลงมือทำถึงจะมีเงินเข้ามาแต่มันก็คุ้มกับความเหน็ดเหนื่อยนะคะจะได้เงินจากการพบปะพูดคุยนะได้เงินจาก เพื่อนฝูงบางทีเพื่อนฝูงหรือคนรู้จักอาจจะนำลาภผลนะนำโอกาสดีๆในการหาเงินให้กับตัวเราก็ได้นะแต่ก็ต้องเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายด้วยนะคะถ้าเป็นสิ่งที่มันไม่ดีนะเราก็อย่าไปทำดีกว่าที่มันจะทำให้เกิดปัญหาตามมาได้นะคะนะก็ทำในสิ่งที่มันถูกต้องนะสิ่งที่มันถูกกฎหมายมันก็จะเป็นผลดีแม้ว่าอาจจะไม่ได้เยอะแยะอะไรนะคะแต่มันก็มีความมั่นคงแล้วก็จะทำให้คุณ เติบโตก้าวหน้านะไปเรื่อยๆเลยนะคะสำหรับใครที่อาจจะ มีความคาดหวังนะคะในเรื่องของการปรับปรุงซ่อมแซมนะบางคนอาจจะกำลังหาเงินเพื่ออซ่อมแซมบ้านรีโนเวทบ้านใหม่หรือมีการต่อเติมอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับที่อยู่อาศัยของเรานะคะก็มีเกณฑ์ที่จะสมหวังนะจะสามารถหาเงินมา ทำบ้านมาซ่อมแซมรีโนเวทบ้านได้หรืออะไรที่มันดูชำรุดนะคะชำรุดเสียหายนะคะก็สามารถที่จะซ่อมแซมนะทำให้มันคืนสภาพดีเหมือนเดิมได้ภายในบ้านของเราถ้ามันมีของชำรุดนะของที่มัน เกิดความเสื่อมอะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องทำการซ่อมหรือไม่ก็ต้องซื้อของใหม่มาเปลี่ยนของเก่านะคะเพราะว่าถ้ามีของที่มันชำรุดของเสียต่างๆมันก็เหมือนเป็นพลังงานที่ไม่ดีภายในบ้านแล้วก็ไม่ปลอดภัยด้วยนะคะยิ่งถ้าสิ่งนั้นนะเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ประจำอ่าอย่างเช่น พวกเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะคะถ้ามันชำรุดมันเสียแล้วนะเราก็ต้องซื้อเปลี่ยนใหม่หรือไม่ก็เอาไปซ่อมนะคะเพื่อป้องกันอันตรายที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะเสียเงินเพื่อซ่อมนะยังดีกว่าที่จะเกิดอันตรายนะคะก็เป็นสิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนแล้วก็ช่วงนี้นะแม้ว่าการเงินจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆนะหาเงินได้มากขึ้นมีเงินเข้ามา ใช้จ่ายแบบคล่องมือกันเลยแต่ก็ต้องวางแผนการเงินให้ดีด้วยนะเพราะว่ามันยังมีไพ่อุปสรรคประกบไพ่เงินอยู่นะคะเราอาจจะต้องนะเหนียวเงินนิดนึงนะคะนะกอดเงินให้แน่นๆหน่อยจะใช้จะจ่ายอะไรอาจจะต้องคิดเยอะนิดนึงนะเพื่อเซฟเงินในกระเป๋าของเราหรือถ้าจะลงทุนอะไรใหม่ๆนะก็สามารถลงทุนได้แต่ต้องวางแผนให้ดีคิดให้รอบคอบหลีกเลี่ยงการลงทุนที่มันใช้เงินลงทุนสูงนะคะนะถ้าใช้สูงเกินไปมันอาจจะเป็นการทำอะไรที่แบบเกินตัวนะก็อาจจะสร้างความกดดันได้นะดังนั้นเราเริ่มทำในสิ่งเล็กๆค่อยๆทำแล้วก็ เรียนรู้พัฒนาไปเรื่อยๆ ก็จะเกิดความสำเร็จเกิดความมั่นคงได้นะคะเนี่ยไพ่เตือนเรื่องของความใจร้อนด้วยทำอะไรบางทีอาจจะต้องฉุดคิดนิดนึงนะคะนะช้าหน่อยแต่ว่ามันอาจจะปลอดภัยนะได้ดีกว่าก็ได้นะคะ เรื่องความรักนะก็อย่างที่บอกไปว่าคนโสดนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามา มีคนมารู้สึกดีกับเรานะคะ อาจจะรู้จักกันจากการแนะนำนะอาจจะเป็นเพื่อนนะเป็นคนในครอบครัวที่อาจจะเป็นพ่อสื่อแม่สื่อให้คุณสองคนได้รู้จักกันก็ได้นะถือว่าช่วงนี้ความรักคนโสดก็ค่อนข้างที่จะมีชีวิตชีวานะดูแบบจิตใจกระชุ่มกระชวย ก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนรักจริงหวังแต่งด้วยนะคะ แต่ถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่ก็อาจจะมีแบบกระทบกระทั่งกันบ้างนะมีพูดไม่ค่อยเข้าหูกันบ้าง คือมันก็ต้องมีบ้างนะคะ พอเป็นสีสันนะแต่ถ้าเยอะเกินไปมันก็อาจจะนะทำให้มีปัญหากันได้ก็ยังไงซะก็ถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันหนักนิดเบาหน่อยก็ขอให้อภัยซึ่งกันและกัน ก็จะทำให้ความรักนะไปต่อกันได้ยาวๆ รักกันได้อย่างยาวนานกันเลยนะคะนะก็เป็น สิ่งดีๆข่าวดีนะเรื่องดีที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีพฤษภก็ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้นนะคะสำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่องกานดาพยากรณ์ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้นะขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญ มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา สุขภาพร่างกายแข็งแรง เฮงเฮงปังปังตลอดปีตลอดไป เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ